ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี พ่อแต้มสิพามาสรุป ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ก็มีอยู่ ห้าหก เจ็ดอาจารย์เนาะครับเนาะที่พ่อแต้มได้ไปเอามา ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มก็สิเริ่มจาก จากปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ปูศูนย์เจ็ด วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้าเนาะครับเนาะลาวพัฒนา ครับล่าง ปูให้สามกับสี่นะครับ เอฟ ซี วิ่งรูดสามกับสี่ จับคู่ ก็มีสามสี่สามห้า สามหกนะครับ เอฟ ซี หลักสี่ มีสี่สี่สี่ห้าสี่หก มีห้าสี่ห้าห้าห้าหก ปูเพิ่นเน้นให้ที่สามนะครับ เอฟ ซี มีหลักสาม มีสามสี่ สามห้าสามหกนี่ครับ แต่ว่าตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้กระเบิ่งเอาเนาะครับเนาะมักตัวใดเฮาก็พิจารณาเอาครับ เอฟ ซี ครับนั่นคือเลขล่างนะครับเนาะลางเทื่อกับปูเพิ่นก็ รู้สึกว่าจะส้นกันอยู่ครับเลขล่างกับเลขบนนี่เพราะว่าปูเพิ่นว่างวดนี้เลขมันส้นกัน บัดนี้บนเสียเพิ่นก็ปูเพิ่นก็ให้วิ่งสามกับสี่ นะครับจับคู่ก็มีสามสาม สามสี่สามห้าเห็นป่ะครับสามห้ามันจะส้นกับเลขเลขล่าง นะครับสังเกตเบิ่งตัวนี้ห้าสามนะครับ เอฟ ซี นี่ ห้าสามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมเขียนใหม่ก่อน ครับ จะมีสามห้าห้าสามกลับกันไว้ครับ เอฟ ซี บนนะครับเนาะ ปานนี้ก็มีสี่สี่ ห้าสี่ ปานนี้ปูเพิ่นเน้นให้ที่ติดสี่นะครับเนาะ ติดสี่มันก็มีสามสี่ สี่สี่ห้าสี่นี่เพิ่นเน้นที่สามหางนี่เนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี มักกับพิจารณาเบิ่งสังเกตเบิ่งเลขบนเลขล่างมันจะส้นกันอยู่นี่ สามห้านี่ครับมันมา สี่สี่กับส้นเลขเป่าบนล่าง ครับนี่คือปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพลาดเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับ เอาวันนี้พอไปครับไปหาปู นี่คือปูสมหวังเนาะครับเนาะปูสมหวัง เลขติดบนล่างเนาะครับเนาะลาวพัฒนาได้ครับได้สามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้าเนาะ เลขติดบนล่างศูนย์สองสามสี่เจ็ดแปดเก้านะครับเนาะ แต่เบิ่งก็ส่งหลายอยู่เลขติดปูแต่ว่าปูจับคู่ก็บ่ได้ถือว่าหลายคู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ มีสามแปด สี่ศูนย์แปดสี่ เจ็ดสามแปดสาม สองเก้าสามศูนย์ วิ่งลูดนะครับเนาะสามกับแปด เลขสามตัวปูจับคู่ให้ก็มีห้าสามแปดเนี่ยครับ ส่วนตัวเน้นนะครับ เอฟ ซี เน้นก็เน้นสามแปด ครับตัวกันตัวร่องก็มีสี่ศูนย์แปดสาม กับสามศูนย์ครับตัวเน้นของปูเนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวเดตัวบ่เน้นเฮาก็เบิ่งเอา เอฟ ซี มักตัวใดเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะนี่คือปูสมหวังที่ผู้เตรียมได้ไปเอามาเนาะครับเนาะฝากพี่ตอนน้องผู้ที่ ผมมักลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี มักกะ จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเลขวิ่งปูบ่บ่หลุดดอกช่วงนี้เข้าริวเลขวิ่ง แต่ว่าเลขจับคู่ก็บ่บ่ค่อยเข้าปานใดเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือสองอาจารย์ ครับกสิมาหา ครับ อืม คือมั่ว ครับอันนี้คือของ เดี๋ยวก็เป็นละลายตาเนาะ เอฟ ซี เนาะเตรียมพับก่อน ครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะวันที่สามสิบเอ็ดวันจันทร์นี่ครับของเซียนกทม นะครับเนาะเซียนกรุงเทพ บนสามกับสี่ จับคู่สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เน้นให้สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดนี่เนาะครับเนาะ นี่คือเซียนกรุงเทพเด้อครับเด้อบนส่วนล่าง ล่างก็วิ่งลูดสี่กับห้าเนาะครับเนาะ จับคู่ก็มีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดหกห้าหกหกหกเจ็ด ครับตัวเน้นก็มีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด กับห้าเจ็ดเนาะครับเนาะเน้น บนล่างอย่างละสี่ตัวครับ เอฟ ซี นี่คือเซียนกรุงเทพ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อนี่มักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ มันก็จะมาต่อ ของอาจารย์เนาะครับเนาะดาวดวงใหม่ ครับ ลาวพัฒนาวันที่สามสิบเอ็ด วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้าเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาอาจารย์ดาวดวงใหม่เด้อครับเด้อบนวิ่งลูด เจ็ดกับเก้าเนาะครับเนาะ จับคู่ก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสาม อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่เจ็ดสามกับเก้าสามเนาะครับเนาะบนนะครับ เอฟ ซี ส่วนล่างล่างวิ่งลูดสามกับหก จับคู่ก็มีสามหนึ่งสามสองสามสาม หกหนึ่งหกสองหกสาม ก็เน้นที่สามหนึ่งสามสาม หกหนึ่งหกสามเนาะครับเนาะ นี่คืออาจารย์ดาวดวงใหม่เด้อครับเด้อเอาแคปหน้าจอยเบิ่งครับ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เถื่อโศกเถื่อมันเนาะครับเนาะลาวพัฒนาครับ อาจารย์ดาวดวงใหม่เอาแคปไปรับครับเด้อเอาไปเบิ่ง ครับเนาะ ครับก็จะมาต่ออีกนะครับเนาะ อันนี้พ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อครับเด้อ เออมาคำพ่อแต้มเลยบ่ได้ลงคลิปแต่ก็เอามาอ่านเอาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนี่ครับคนริมทาง ครับคนริมทางให้มาเป็นบนล่างครับ เอฟ ซี วิ่งลูดสองกับสาม จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหก นะครับส่วนตัวเน้นก็มีสองห้าสองหก สามห้าสามหกนะครับเนาะ นี่คือเซียนคนริมทาง ครับ เตรียมกันได้เอามาอ่านเอาเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอยเบิ่งเด้อครับเด้อนี่รู้สึกว่าจะไปส้นกับปู ปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ สามสามห้านี่ ครับ ส้นกับปูศูนย์เจ็ด ครับเอาแคปไปเบิ่งครับ เอฟ ซี นี่ แนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับ มานี่ก็เหลือของ พ่อแต้มเนาะครับเนาะบัดเนาะสุดท้ายหมู่ ครับ ก็บ่รู้ว่าพ่อแต้มตัดผิดตัดถูกอีกจังใดเด้อครับเด้อ เอฟ ซี นี่ ระหว่างสี่ห้าหก สามสี่ห้า หนึ่งสองสามนี่ พ่อแต้มตัดหกออกตัดหนึ่งกับสองออก สรุปได้ก็คือเหลืออยู่สามสี่ห้าเนาะครับเนาะ สามสี่ห้านี่ครับ เอฟ ซี แต้มเก้าหกเจ็ดแปด เอาแต่สูตรที่มันเข่าแล้วครับ เอฟ ซี มามามาใส่งวดที่ผ่านมาสี่สูตรเข่าวัดสี่สูตรนะครับเนาะ ก็ พ่อแต้มก็จับคู่ให้ก็มีหลักแปดก็มีแปดสาม แปดสี่แปดห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า หกสามหกสี่หกห้า นะครับเนาะวิ่งลูดพ่อแต้มก็ให้สามกับสี่นะครับเด้อ สามกับสี่เนาะครับเนาะ แคปไปเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มมากราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเลขพ่อแต้มหลุดเบิด เออแต่ว่าเลขเขาอยู่แต่ว่าตัดตัดผิดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มตัดเจ็ดออก เอฟ ซี ใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่ดอก แต่ว่างวดนี้ก็พิจารณาเอาเนาะครับ เอฟ ซี ถ้ามัก ซุ่มพ่อแต้มจับก็เอามาจับก็ได้ครับนี่ หนึ่งกับสองนี่ นะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกเขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อมีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนี่มื้อคือมื้อนี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาสองทุ่มครึ่งรู้ผลอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุด เดี๋ยวมาพอกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออก นะครับ ครับครั้งนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์เนาะครับเนาะที่พ่อแต้มได้ไปเอา เออลาวพัฒนามาฝากพี่ตอนน้อง แต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆ นะครับเนาะที่บ่ได้เอ่ยบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอ เอฟ ซี สุขๆวันมันกันทุกคน ครับสวัสดีครับผม